ที่เรากล้าขายเพราะหนึ่งคือ support อะไหล่ได้ค่อนข้างที่จะดีทำให้ลูกค้ามั่นใจไม่ซื้อของเพียงแค่ครั้งเดียว
ไปใช้งานข้างนอกได้สะดวก แล้วก็ปั๊มลมได้ไว
ธีรวัฒน์หรือพูม่าเนี่ยเอาปั๊มลมตัวนี้มาเนี่ยเป็น new product ที่ทุกคนตื่นเต้น
ที่นี่จะเป็นงานค่อนข้างที่จะหนักส่วนมากจะเป็นลูกค้าช่างที่จะมาซื้อที่นี่ก็จะเน้นเป็นพวกสายพานหรือว่าโรตารี่
คำว่าโรตารี่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้ปั๊มลมสายพาน พอพอในส่วนของการวิวัฒนาการเนี่ยมันก็เป็นปั๊มลม เอ็กซ์ เอ็ม ซึ่งเมื่อก่อนพอธีรวัฒน์หรือพูม่าเนี่ยเอาปั๊มลมตัวนี้มาเนี่ยก็เป็นเป็น new product ที่ทุกคนตื่นเต้น
เอ็กซ์ เอ็ม นี่ก็จะเป็นลักษณะที่ปั๊มลมได้ไว แล้วก็ลูกค้าช่างจะนิยมใช้ในงานภาคสนาม ก็คือสามารถเคลื่อนที่ไปใช้งานข้างนอกได้สะดวก แล้วก็ปั๊มลมได้ไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นเสียงตอบรับที่ดี
ขึ้นรถเนี่ยค่อนข้างง่ายและสะดวก ส่วนหนึ่งก็เลยก็คือว่าการปั๊มลมที่ค่อนข้างเร็ว นะครับ แล้วก็ เสียงเสียงก็ไม่ไม่ดังมาก นะครับไม่ดังมากเท่ากับสายพาน แต่ถามว่าช่วงนั้นนะมาปฏิวัติปั๊มลมระบบสายพานเลย ซึ่งทุกทุกวันนี้ลูกค้าก็ยังใช้อยู่สำหรับคนที่ต้องการ งบไม่มาก แต่ เอ็กซ์ เอ็ม ก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งในใจของช่างทุกคนอยู่แล้ว
แล้วก็อะไหล่ก็ครบเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีขาดถึงขาดก็สั่งได้
ที่ประทับใจเลยที่ลูกค้าที่จะกล้าขายสินค้าตัวพูม่าอะไรเงี้ยที่เรากล้าขายเพราะหนึ่งคือ support อะไหล่ได้ค่อนข้างที่จะดีทำให้ลูกค้ามั่นใจไม่ซื้อของเพียงแค่ครั้งเดียวมีครั้งหนึ่งและต้องมีครั้งที่สองและครั้งที่สามตามมาเพราะว่าถ้าเกิดสินค้าที่มันไม่มีอะไร support อะลูกค้าซื้อไหมครั้งแรกลูกค้าซื้อแน่นอนแต่ครั้งที่สองครั้งที่สามมันจะไม่ตามมาเพราะเขาเกิดความไม่ประทับใจกับตัวสินค้าของแบรนด์นี้
จุดเด่นของธีรวัฒน์ก็เรื่องขายสินค้าแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องอะไหล่ มีตลอดอายุการใช้งาน ที่เจอลูกค้าที่สอบถามมาในเฟซเนาะเขาใช้มาประมาณสิบกว่าปีแล้ว ก็อะไหล่ก็ยังคงมีอยู่ ก็นี่ก็สั่งให้ลูกค้าส่งไปทางภาคใต้ค่ะ
เมื่อเวลาเกิดปัญหาสินค้าเสียหายเนี่ย สิ่งสำคัญเลยเราจะไปบริการซ่อมที่ไหน จะเคลมที่ไหน อย่างพูม่าเนี่ยบริษัทธีรวัฒน์เนาะเขาก็มีตัวตนนะครับ มีความผูกพันที่ดีกันมาตลอด เวลาเกิดปัญหาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมงานเคลมหรือแม้กระทั่งงานตลาดต่างๆเนี่ยเขาก็ยังคอย support ซึ่งก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งที่ธีรวัฒน์แล้วก็พูม่ารักษามาครับ